สวัสดีค่ะ หมุยนุสริวรเมธาวิวัฒน์จากบริษัท Accounting Transformation จำกัด หรือที่ทุกคนรู้จักในนาม AccRevo ค่ะ หมุยเป็น ซี เอ็ม โอ และ Co-founder ของ AccRevo นะคะ จากประสบการณ์ที่เราดูแลสำนักงานบัญชี และก็ทำงานในวิชาชีพบัญชีมา เราพบว่านักบัญชีส่วนใหญ่ในทุกยุคทุกสมัยค่ะ จะมีปัญหาหลักๆด้วยกันอยู่ สาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของ workforce ค่ะ ปัญหาการทำงานของคนนะคะ อาชีพนี้มีการ rotate ที่สูง เพราะต้องอยู่กับความเครียด ความกดดัน และก็deadline ทำให้ชีวิตในการทำงานไม่มีความสุข แม้กระทั่ง work from home นะคะ นักบัญชีก็ยังเป็นอาชีพเดียวที่ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากระบบ on server ค่ะ สอง process งานที่มีความซับซ้อนยุ่งยาก และก็ไม่มีประสิทธิภาพ กว่าที่นักบัญชีจะนำเข้าข้อมูลมาบันทึกบัญชีครบถ้วนในระบบนะคะ และออกงบการเงินให้กับผู้ประกอบการ ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นานค่ะ สาม Business Performance ค่ะ ธุรกิจมีต้นทุนที่สูง มี transaction cost เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงมีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการเอกสารกองโตมากมาย กำไรที่ได้ก็น้อยเมื่อเทียบกับความปวดหัวที่เราจะต้องเจอนะคะ ทำให้ไม่น่าสนใจในการทำในระยะยาวค่ะ จาก สาม ข้อที่เรากล่าวมานะคะ เราก็มานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้ชีวิตของนักบัญชีดีขึ้น รวมถึงผู้ประกอบการก็ยังได้รับงบการเงินที่เร็วขึ้นค่ะ เราก็เลยมาทำตัว Accounting Intelligence Platform ที่ชื่อว่า AccRevo นะคะ เป็นแพลตฟอร์มบัญชีดิจิทัลสำหรับธุรกิจ SME ที่ถูกออกแบบมาให้กับผู้ใช้งานที่ต่างกันค่ะ เรามีระบบในการให้บริการอยู่ สอง ระบบค่ะ ระบบแรกเราเรียกว่าระบบ Assistant เป็นโปรแกรมจัดการธุรกิจดิจิทัล on Cloud นะคะ ผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องบัญชีค่ะ แต่สามารถบริหารจัดการออกเอกสารทางด้านบัญชี ทั้งรายรับและรายจ่ายนะคะ สิ้นเดือนกดปุ่มเดียวนะคะ ระบบจะรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่ในระบบทั้งหมด จัดเรียงและจัดส่งให้กับนักบัญชีอย่างครบถ้วนค่ะ รวมถึงมีแดชบอร์ดให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารธุรกิจ และดูแลการเงินของธุรกิจตัวเองได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ ระบบมีราคาอยู่ที่ สามพัน บาทต่อปีต่อบริษัทเท่านั้นค่ะ ระบบที่สองนะคะ เราเรียกว่าระบบ The Book ค่ะ เป็นผู้ช่วยนักบัญชีในการบันทึกบัญชีอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ทำให้นักบัญชีไม่ต้องปวดหัวกับกองเอกสารกองโตอีกต่อไป เพราะเรามี Accounting Image นะคะ ที่จะโชว์เอกสารนะคะ ให้นักบัญชีสามารถที่จะดูและบันทึกบัญชีได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้เรายังมี โอ ซี อาร์ ในการที่จะช่วยแปลงไฟล์ภาพนะคะ ให้เป็นข้อความในการที่จะเตรียมพร้อมในการบันทึกบัญชีนะคะ และระบบ The Book นะคะ ก็ยังมีความยืดหยุ่นในการที่เชื่อมต่อ เอ พี ไอ กับ Front End ธุรกิจต่างๆนะคะ ที่จะนำเข้าข้อมูลธุรกิจเข้ามานะคะ และเราก็ยังมีตัว เอ ไอ ที่เราเรียกว่า Accounting Intelligence นะคะ ในการอ่านข้อมูลธุรกิจเหล่านี้นะคะ แปลและบันทึกบัญชีเบื้องต้นให้กับนักบัญชีค่ะ ลดงานทำบัญชีของนักบัญชีนะคะ ลดข้อผิดพลาดของนักบัญชี และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของนักบัญชีค่ะ ระบบ AccRevo The Book ของเรานะคะ ได้รับการรับรองซอฟต์แวร์มาตรฐานจากกรมสรรพากร ว่าเป็นระบบบันทึกบัญชี on Cloud สำหรับ SME ต้นๆเลยนะคะของประเทศ ตรงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ให้กับผู้ประกอบการได้ทดลองใช้งานระบบ Assistant นะคะ ฟรี สอง เดือน รวมถึงนักบัญชีก็ได้ใช้งานระบบ Assistant และ The Book นะคะ ฟรี หนึ่ง บริษัทเช่นเดียวกันค่ะ เราเชื่อว่าแพลตฟอร์มการทำบัญชีของเราอะค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาให้กับนักธุรกิจ ให้ได้ข้อมูลทางการเงินที่รวดเร็วขึ้นนะคะ รวมถึงนักบัญชีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วย AccRevo ค่ะ ขอบคุณค่ะ